ธีมของวันสตรีสากลปีนี้คือธีมของ Digital Innovation and Technology for Gender Equality นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อความเท่าเทียมทางเพศค่ะ เทคโนโลยีเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสได้พัฒนาศักยภาพ และจะเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความเท่าเทียมกันทางเพศในปัจจุบันนี้ค่ะ เนื่องในวันสตรีสากลเป็นโอกาสที่ดีที่พรรคเพื่อไทย จะนำเสนอนโยบายเพื่อสนับสนุนความเท่าเทียมกันทางเพศ ให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งจะมี 2 นโยบายด้วยนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สามารถสร้างการมีส่วนร่วม โดยสร้างฐานข้อมูลเกิดเป็นเครือข่ายของประชากรหญิงได้มากกว่า 10 ล้านคนค่ะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี รับผิดชอบงาน 3 ด้านได้แก่ การสร้างโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน การพัฒนาทักษะอาชีพ และการดูแลและปกป้องสตรีผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ และผู้สูงอายุ การทำงานจะเป็นลักษณะของการสร้างเครือข่าย โดยเชื่อมโยงกับทั้งภาครัฐและภาคเอกชน มีเครือข่ายธนาคารสำหรับแหล่งเงินทุน สร้างโอกาสกรมตำรวจในด้านความปลอดภัยของผู้หญิง กระทรวงสาธารณสุขในด้านของสุขภาวะของผู้หญิง และกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ สำหรับเรื่องที่พักพิงชั่วคราว ซึ่งดูแลประชากรหญิงได้ครบทุกมิติ 2. วัคซีน ปากมดลูก จะฟรีสำหรับผู้หญิงทุกคนค่ะ สุขภาวะของผู้หญิงเป็นเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง หญิงไทยเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกเป็นอันดับ 2 รองจากมะเร็งเต้านม และเราสามารถฉีดวัคซีนป้องกันให้กับผู้หญิงทุกคนที่ยังไม่ติดเชื้อ HPV เพื่อลดอัตราการเกิดมะเร็งปากมดลูก สาเหตุของการเสียชีวิตสำคัญในปัจจุบัน เนื่องในวันสตรีสากลปีนี้พรรคเพื่อไทยจะเผยแพร่ข้อมูลนโยบายในรูปแบบของวิดีโอ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของพรรคเพื่อไทยค่ะ ทุกวันนี้ความเท่าเทียมทางเพศ ระหว่างหญิงชายในประเทศไทยมีแนวโน้มดีขึ้นค่ะ ประเทศไทยเคยมีนายกรัฐมนตรีหญิง เรามีผู้หญิงที่อยู่ในตำแหน่งบริหารระดับบริหารสูงใกล้เคียงกับผู้ชาย เช่นเดียวกันเรามีผู้ประกอบการหญิง ที่ประสบความสำเร็จมากมาย หรือแม้ในสนามการเมืองของผู้หญิงก็มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในการเลือกตั้งที่จะเข้ามาถึงนี้พรรคเพื่อไทยเราส่งผู้หญิงเป็นสัดส่วนถึง 20% ซึ่งมากกว่าในปี 2562 ซึ่งมีสัดส่วนอยู่เพียง 15% ค่ะ โดยการคัดเลือกผู้สมัครไม่ได้มีการจำกัดเพศแต่มาจากความเหมาะสมเป็นหลักค่ะ พรรคเพื่อไทย ยืนหยัดรักษาความเสมอภาคทางเพศ เราทำให้เพศไม่ใช่อุปสรรคในการดำเนินชีวิต เรายืนหยัดที่จะทำให้ทุกคนสามารถสานฝัน ทำในสิ่งที่ทุกคนต้องการ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร ทุกคนสามารถเป็นทุกสิ่งที่เราต้องการได้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนแหละเรามีนโยบายต่างๆมากมายที่จะผลักดันเศรษฐกิจภาพรวมโดยทั่วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ600 บาทเรื่องเกษตรกรหรือ ทุกอย่างที่ทำอะค่ะมันเป็นตัวผลักดันทั้งหมดอันนี้ก็คงเป็นภาพรวมที่ท่านน่าจะกล่าวถึงนะคะซึ่งพรรคเพื่อไทยเราก็บอกเสมอว่าเราคิดใหญ่ทำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคิดนโยบายแต่ละอันมุ่งหวังให้ประชาชนทั้งประเทศกินดีอยู่ดีขึ้นทั้งระบบแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเราคิดใหญ่เราก็ทำเป็นค่ะ